ต้องฟ้านหน่อย แล้วก็เดี๋ยวเอาริมนี้ออก
เอาเอานี่หน่อย
หืมฟ้าน
เออไม่ก่อนนี้ขยับ
ฟ้านหน่อยแล้วก็เอาริมนี้ออก
ขยับมานี่นะ
มีเครื่องเจียร์ไหมครับ เอาเครื่องเจียร์มาด้วยอยู่ไหม
เอาเจียมาปะเนี่ย
ไม่ได้เอามา
ไม่ได้เอามาด้วยนะ
เอาเดี๋ยวเอาที่นี่ก็ได้ เพราะเครื่องเจียร์ให้เพิ่นนะบ่
มันดีเว้ย
เครื่องเจียร์เอา
เอาอีกตัวอีกตัวอีกตัวนะ
เครื่องเจียร์ เครื่องเจียร์สมไหมเพิ่นนะเครื่องเจียร์
ต้องประมาณเนี้ยต้องประมาณเนี้ย
รู้เลยขยับได้
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมถ้าเราถ้าเราจะไม่เจียต้องใช้แผ่นอะไรบางๆอ่ะ
ไอ้นี่มันก็
หนีบหนีบนี้ก็ได้
ไม่เกียร์ก็
นี่มันก็ใส่น็อตได้อะ
ได้เราก็เราก็แค่เจียนี่อย่างเดียวก็ได้
แล้วเกียร์นี้ออกมาแล้วยันมาทางนี้เลย
ก็ขยับมาให้
น่าได้
ล็อกให้ไว้ไงไม่ให้ไม่ให้มันกัด
ประรูข้างล่างนี่
เพราะรูเขาทำฟางมาอยู่แล้ว
ล็อกไว้
เอาไฟไหมเพิ่นนะ
รูมันกว้างแล้วนี่หว่า
เออเราจะว่า
ลอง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 ดูตัวนี้
เกียร์นี่เราขยับมาเลยนะ
เดี๋ยวถอดไปก่อนถอดไปก่อน
มอเตอร์ไซค์เนี่ย
ได้
นะได้
แค่เจียนั่นขยับเดียวเอง
เออขยับล็อกขยับมาล็อกมาหน่อยนะ
มันไม่ต้องฟาดแล้ว
เออไม่ต้องก่อนเอามาอีกตัวเลย
แต่ว่ามันตั้งอันเนี้ยไม่ไม่ได้ที่นั่นเอง
เอาเอาหกเหลี่ยมมาอีกตัวได้ป่ะ
แล้วมันก็ออกเลย
ถอด
อ๋อ ไม่ได้เกี่ยวกับสายพานใช่ไหมพี่
เอออันเนี้ยมันเหมือนแบบเขาตั้งเขาฟ้ารูใหญ่ไว้ไง
อืม
แล้วพอตั้งเขาไม่ได้ดันเข้ามาให้ชิดนี้ก่อนไงเขาไปตั้งอันนี้เลย
เออ มันไม่ได้คิดแล้วก็ล็อกล็อกไปเลยไง
อืม เนี่ยมันลดถอยหลังมาได้ไง
แล้วก็ออก เออ
เนี่ยพอรูมันได้หมดแล้วจะลองน็อตใหญ่
ไม่ไม่ไม่ต้องคว้าน
ริม
ไม่ต้องฝาน
อะไรใช่ไหม
ไอ้ริมเอาเนี่ย
ไม่ต้องฝาน เนี่ย มันแย่ได้เลย
ทำไมอะ
อืม แค่เราเอาริมเข้ามาแล้วก็เชื่อม
ได้คนเดียวอยู่ดีแล้ว
เนี่ยเราแค่เจียริมออกแล้วก็
มันก็ได้คนเดียวมันก็ได้
แต่เนี่ยต้องดูว่าสายพานจะใส่ได้ไหม
เออเดี๋ยวดูก่อน
เพราะว่ามันมันมีตามแค่ตามเบอร์ใช่ไหมพี่ แต่ถ้าว่าสั่งอีกก็ต้องเป็น
ตามเบอร์ถ้าสั่ง ถ้าสั่งก็
ร้อยสามสามเหรอ
มาทำสาม
เออ ต้องขึ้นนี่
ทำสามมีอ่ะ
ก็สั่งทำพิเศษอีก
นี่สั่ง
นี่เราก็ต้องสั่งไง
ลูกพี่เขาสั่งมี
วิ่งอีก
ที่โอมีอ่ะ
ไม่ใช่ ที่ที่อู่ก็อันไหนที่ไม่มีเขาเคยสั่งมา แต่มันต้องรออาทิตย์หนึ่งอะ
สั่งมาเพิ่มไงมีแต่ว่าไอ้ที่มันไม่ค่อยได้ใช้เลย
เบอร์ไหนที่ไม่มีอ่ะไอ้ที่ที่ที่เคยมาส่งที่อู่อ่ะไอ้ไลโน่อะไรเนี่ยเพราะว่าถ้าเบอร์ไหนไม่มีอ่ะให้สั่งแต่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะ
วางคิดเลยเนาะ
ยอยอะไรยอย
ฮะ
ไม่สู้หรือไม่สู้
กูสู้กับมิตซูเดียวกันดิ
ไม่เหมือน
ไม่ใช่ฮีโน่
โน่เออ
ยังไม่รู้ดูก่อนข้างในเนี่ย ต้องดูไอ้ข้างหน้าหน้าแผ่นนี้นะ
อันนี้ไปเกี่ยวไหนต่อเนี่ยประเทศ
เนี่ยครับ เดี๋ยว
มีแล้วเหรอ
มีมีมีงานใช่เหลืองสุกแล้ว
อืม เยอะไหม
เอ่อที่นี่เราก็จะมาพันกว่า ปีแรก
ชุดชุดนี้นะ
ใช่ครับ ชุดนี้พันพันกว่า
มันอยู่ชายแม่น้ำเหรอ
แต่ว่ารถมันก็เยอะพี่เวน <laughs> เรียงมา
อืม
ห้าคันได้บ้านเป็นคลองครับ
อืม
แต่ดีแต่ดีรถไทยไม่มา
อย่างนั้นดิ
ถ้าไทยมา
ไม่ถ้าพี่เขาปานมาเขาก็อยู่แค่โคราชเนี่ยพี่
อืม
ใช่ไหม
หมุนได้ไหน
ที่อู่ก็อยู่แค่ตรงตรงโซนนู้น
ให้หมุนได้แต่หมุนได้ไหมล่ะมันขันไม่ได้ครับ
หมุนนะลองหมุนนะ
นะหมุนเครื่องหมุนเครื่องยังไงมันเครื่องอยู่ข้างบนนี่
น็อตถอดไปแล้วอันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวนู้นกดลงไง
เออกดลงเออ
เออได้ไง
ง่ายดีใช่ไหมได้เราผ่านไหมไหมเนี่ย